พระราชนิพนธ์ลิลิตนิทราชาคริตในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ทรงใช้เวลาเพียง ยี่สิบเก้า วันเท่านั้นเพื่อพระราชทานแก่พระบรมวงศานุวงศ์เนื่องในวันขึ้นปีใหม่มีลักษณะการประพันธ์ประเภทลิลิตสุภาพมีร่ายและโคลงสลับกันซึ่งพระองค์ทรงเป็นผู้แรกที่นำนิทานอาหรับราตรีมาพระราชนิพนธ์เป็นภาษาไทยทรงแปลเก็บความจากเรื่อง Sleeper Awakens ซึ่งเป็นนิทานย่อยเรื่องหนึ่งในจำนวน หนึ่งพันเอ็ด เรื่องในอาหรับราตรีแล้วส่งให้กรมหลวงพิชิตปรีชากรตรวจแก้ไขถ้อยคำพระยาศรีสุนทรโวหารตรวจทานและจัดพิมพ์พระราชนิพนธ์ลิลิตนิทราชาคริตได้รับการตีพิมพ์ในหลายโอกาสและเป็นงานวรรณกรรมที่ประชาชนยังหยิบอ่านเพื่อความเพลิดเพลินใจอยู่เป็นนิจและนี่คือกว่าจะเป็นไทย